ตอนเป็นสามเณรท่านพระครูได้มาแถวนี้บ่ครับมาเบิ่งมากราบบ่
ตอนเป็นเด็กก็มาอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสถานที่แห่งนี้มันเป็นที่รกร้างธรรมดา ใบเสมาก็ละเกะละกะอยู่มันไม่ได้มามารวมกันแบบนี้
อืม ทิ้งทิ้งวางไว้แถวนี้
ทิ้งทิ้งวางไว้ธรรมดา
ไม่นอนนอนอยู่นอน
แต่ก็รู้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จ้ะ เกิดมาก็เห็นเห็นอยู่
อืม
เพราะมีที่สวนอยู่ใกล้ๆตรงนี้อยู่
อืม
สวนท่านพระครูมามาทำไร่ทำนา
อืม บ้านพระครูเกิดอยู่บ้านคำพี
อยู่เกิดบ้านขี้อ้นจ้ะ
อ๋อ
แล้วมีสวนอยู่ใกล้ๆตรงนี้ด้วย
อืม
แล้วก็ทราบถึงความศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ด้วย แล้วก็ใบเสมาทั้งหลายทั้งมวลจะมีคนมาเอาไปต้องเอากลับมาคืนทุกครั้ง ไม่ว่าใครจะเอาไปไกลไกลแสนไกลต้องได้เอากลับมาคืนมาส่ง
อืม ครับผมครับผมครับผม
ไม่มีใครกล้ามาล่วงล้ำก้ำเกย
อืม
ตรงนี้เขาเรียกว่าดอนกกดู มีต้นดูสามต้นมีอ้นสามขุย ตัวอ้นตัวเล็กๆนะ มาทำรังอยู่ตรงมาทำรูอยู่ตรงนี้
อื ม
ดอนเขาจึงเรียกว่าดอนกกดู อยู่กึ่งกลางระหว่างบ้านคำพีกับบ้านมูลอ้น บ้านคำพีขี้อ้นจ้ะ
อืม อืมครับผม
ตรงนี้นะ